พวกแกไปบุกฐานทัพของสกิบิดี้ซะ ทำไมเหรอครับ ขนาดคุณก็ตายแล้วนะ Titan Cameraman ฉันว่าโดนจีเหลี่ยมตัดการแน่เลย ใช่ใช่ เออล่ะ แกต้องไปแล้ว แกต้องไปแล้วก่อนที่มันจีเหลี่ยมมันจะมาบุกฐานเราก่อน โอเคครับท่านแป๊บหนึ่งฮะ ผมขอบอกท่านก่อนว่าทำไมท่านถึงถึงตายล่ะคะ ฉันตอนแรก ฉันกำลังสู้กับ ฉันกำลังสู้กับ ตอนแรกฉันกำลังสู้กับจีเหลี่ยม เหลี่ยมอยู่นะ ตอนแรกฉันกำลังสู้กับจีเหลี่ยมอยู่ นี่ แล้วจีเหลี่ยมก็ทำให้ฉันขาขาดจมได้ เลย จีเหลี่ยม เดี๋ยวอยู่ดีๆฉันก็ขาขาดลงไปแล้ว แล้วจีเหลี่ยมมันก็วาร์ปมา แล้วตัดคานฉันหัวขาด ฉันต้องไปอัปเดตให้หัวกลับ แล้วจีเหลี่ยมมันก็โดนตาฟีเกอร์ยิงไปหนึ่งทีคอขาด แล้วฟีเกอร์ก็ไป แล้วก็อุ้มฉันไปอัปเดตด้วย แค่นั้น ก็จบแล้ว แค่นั้นแหละ เฮ้ย ก็ได้นะ แต่ว่านายทำไมนายต้องไปต่อสู้กับมันด้วย ทำไมไม่เตรียมลูกแกงไป ทำไมไม่เตรียมทีวีแมนกับคอกแมนไป แล้วทำไมไม่เตรียมมัน นายสู้กับจีเหลี่ยมเพื่อ ตอนนี้ ฉันขอลาไปก่อนละ